ไหล
โอ้ยวิ่งได้แล้วมันก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งแหละ21อ่ะ
จริง
<laughs>
เฮ้ยเจอข้างหน้ากู
ฟาร์มไวๆไง กูกำลังคลานลงไป ปาเทอร์ไมต์ไปแล้ว
You'll live.
<laughs> เทอร์ไมต์ทำดาวดิ
I'm good.
ตายสิเกมไวชะมัด ได้อะไรไหมพวกเรา
ยังมีอีก มันน่าจะชุบกันอยู่
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ปาแฟดเข้าไปแล้วสวนไปแล้ว
โอ้ยโหกูอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เกมหนึ่งอะ กูรู้สึกตรงนี้ไม่ค่อยดีเลย
Fresh on mine, set. Drop.
อ้าว
อ้าว
อ้าว เธอไหมซีทำงาน
<laughs> ปาไปนานแล้ว มันน่าจะมีตัว
เฮ้ย
Effective fire.
ขวา
หลังหลังหลัง
Stay alive.
ขวาเว้ย
Ultra One, security locks are open.
Do not die here.
มึงจ้องไว้เดี๋ยวกูชุบไอ้เว้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้โหโอ้โห
ชุบไม่ได้
เออตาย
มันอิคารัสนะอิคารัส
ทำไมกูรู้สึกเหมือนคนละตี้เลยวะ
ไม่รู้อ่ะ
เพราะจังหวะที่มันฆ่ากูเมื่อกี้เหมือนกูเห็นสอง
เดี๋ยวเรากูตายจากมุมนั้นนะ
I'm good.
เฮ้ย เออสวยเพื่อน
มันคลานไปไหนไม่รู้นะ ชุบไอ้นี่กันมัน
You'll live.
ไป
เฮ้ย suppression ข้างล่างทำงานเว้ยดูหน่อย
เฮ้ยข้างล่าง แท็บที่กูตั้งไว้มาทำงาน
บอทบอท
โอเค
โอเค thank you
I'm good.
อันนี้ปืนใครปืนไอ้เว้ยเหรอเอาไป
นี่แหละ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกล่องกระสุนมันแม่งไม่มีกล่องเลย
ได้ black card blue card มา
โอ้ยไม่เหี้ยเลย
อุ้ย
แล้ว
หนอมันออกเลยนี่ว่า น่าจะคนท้ายจริงเมื่อกี้ ปาแฟดไป
โอ้ย
บอทน่าเยอะ อ๋อนี่ไง มาตายตรงนี้
โอ้โหตายไกลซะด้วย
เพื่อนมันเลยไหม
โอ้โหดู ปืนไอ้นี่ ปืนไวฟุ
เอ้ยเฮียเอ้ยตอนแรกว่าจะเก็บอยู่ลุงกี้เก็บเองเลยเหรอมองไม่เห็น skin
นะเอ๊ะ
อ้าวให้เหรอขอบใจ
ไอ้นี่ไอ้เวย
ไว้
ไอ้เวยมันเติมมาแล้วมันมีปัญหา
เออว่าลืม
ปืนไวฟุ
กูบอกเลยกูต้องมีชีวิตรอดกลับให้ได้นะคือ โอ้ยเฮียกูโอ้โหแม่ง scope แบบนี้ ในด่านนี้พวกมึงเล่นกันได้ยังไงวะเนี่ย
ไอ้เน็ก ไอ้เน็กซ้ำศพ ไอ้เน็กซ้ำศพ
มัน scope ไอ้เนี่ย scope คนตาบอดสีอะ
<laughs> สียังไงวะ
ก็ไอ้นี่
scope
อยากรู้เลย
thermal อะไร
ก็ใช้ได้อยู่นะเพราะมันเห็นไอ้นี่มันเห็นคนชัดดีอะ
ไม่ถนัดดิ
thermal เหลืองอะเหรอ
เออ thermal เหลือง
thermal เหลืองไอ้เว่ยไม่เห็นเลยเนี่ย
ไม่แต่ไอ้นี่ถ้าส่องโซนนะเห็นนะ
สำหรับกูไม่ถนัดเวลาเล่นเล่นมุมแคบๆอย่างนี้ไม่ชอบ
โคตรดัง
โอ้แต่ที่ดอยชาวบ้านจะช่องเข้ามาเลย
ไม่มีเกราะ
มีจะเอาไหมแบ่งให้
ไม่หมายถึงเกราะสองไง
อ๋อ
ดอยปืนไอ้เว่ยมาใช้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้มึงยิงกันดุมากจนกูนึกว่ามีคนอยู่ข้างใน
ไบสันแต่ง
เคยไปชั้นสามเลยเหรอ
เดซไซเลน
เฮอริเคนแต่งสาม
ไบซันเหรอมา รับผิดชอบเอง
กล่องกระสุนนะ
ฮะ ทำไมมันมีเสียงหลัง โอเค เว้ยจริงละ มีคนออกไปแล้วแน่เลย
โอ้โหแม่งกระเป๋าเต็ม
กดไม่ติดว่ะ
อยากเก็บของมากค่ะ
โอ้โห ฮาร์ดได 5,000
ไม่มีช่องว่างกระเป๋าเต็มจ้ากระเป๋าเล็กจ้า
เล็กกันหมดนั่นแหละ
เล็กกันหมด เก็บได้
อันนี้ backdoor ปะ นี่ไง
ใช่ อุ้ยระวัง
เข้า backdoor นะ อุ้ยเยอะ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  ชุบหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่า
เน็กระวังนะครับเยอะมากครับ ขอถอยเข้าไปก่อนครับใช่กำลังจะเข้าไปครับ
ถอยมาได้ไหมครับ
พี่รัดคอผมครับ
เฮ้ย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 
ตายห่าหมดครับ
โอ้โห กูขอโทษกูแม่งลืมไปว่าเกมนี้มันโหลดกระสุนแล้วมันไอ้นี่นี่หว่าไอ้เหี้ย
บ๊ายบายครับ
บ้า โดนบอทฆ่าสาม
ไอ้เหี้ยเอ้ยเน็กอุตส่าห์ได้ไว้ฝูแล้ว
กู ไอ้เหี้ยไปกินกู
คำพูดปักธงครับ
ลุงนี้กูไปกับพวกมึงแต่แรกดีกว่าแม่งใครจะไปรู้เพื่อนกูจะตายหมดแล้ววะ
<chuckles>